ก้าห้สิบห้าคูณก้ยบแปดโดยบ่จำเป็นต้องตั้งบังคูณเฮ็ดแบบใดจึงจะได้คำตอบไปเบ่งนำกันเวลานี้ให้เอา1ึ่งพันเป็นตัวเทียบเขาสังเกตเห็นว่า9้า้มันลุดนึ่งอยู่หตัวนี่ก็เป็นลบห้าก้าห้อดลดนึอยู่สตัวนี่ก็เป็นลบสองคำตอบก็คือเอา2ตัวนี้มาคูณกัน ลบห้คูณลบสเท่ากับสิบบถึงพันให้เติมสูตรใส่ทนาหนื่ตัวหลังจากนี้ให้เอา9ก้นี้มาบวกลบสหรือว่า9 9 5าหลบสหรือ998มาลบหออกคือกันมันจะเท่ากับ9ก3ดังนั้นคำตอบของเราก็เท่ากับ9ก้าเศเพัน อันนี้เป็นวิธีการคิดไอยในเลขขอ้อนี้ท่านนี้ฝากทุกคนกดแสร์และติดตามแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป